โถ ลูกรักของแม่ ทำไมต้องมาถูพื้นแบบนี้ ลูกเป็นผู้ชายนะลูก จะมาทำงานแทนผู้หญิงทำไม เฮ้ย และไอ้ค่าสินสอดที่เราไปขอเมียมาเนี่ย ขอมาดูเล่นหรือไง
แม่ครับ ก็เมียของผมสวย ผมก็เลยดูได้ทั้งวัน ดูได้ทั้งคืน ไม่เบื่อเลยครับ แล้วแม่จะทำไมหรอครับ
ไอ้ตั้ง ไอ้ทาสเมีย
ที่รัก วันนี้ฉันเมนมา ฉันปวดท้องมากเลยอะ นี่ คุณเลิกเล่นเกมก่อนได้ไหม ฉันเห็นแล้วฉันหงุดหงิด ไปอยู่มุมไหนของบ้านก็รู้สึกอึดอัดไปหมด หนาวก็หนาว
โอ๊ย นี่ถ้าลูกชายฉันไม่เล่นเกมอ่ะ ฉันก็ไม่เห็นแกจะบ่นมาปวดท้องเลย แต่พอลูกชายฉันเล่นเกมขึ้นมาก็ปวดท้องขึ้นมาทันทีเลยนะ นี่ จะหาเรื่องลูกชายฉันใช่ไหม หนาวนักแล้วก็ ก็ขึ้นไปนอนข้างบนโน่น
ใช่ครับ ถ้าผมหยุดเล่นเกมนะ เขาก็จะหายปวดท้องทันทีเลย ถ้างั้นผมไม่เล่นละ ที่รักครับ พอถึงหน้าหนาวทีไรเนี่ย มือเท้าคุณก็จะเย็นเฉียบตลอดเลย ช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะครับ ถ้างั้นเอาแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปต้มน้ำอุ่นๆ เอามาประคบให้คุณนะครับ
โอ๊ย ไอ้ตั้งไหนตั้ง แกเนี่ยเกิดมาไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเลย เฮ้ย เฮ้ย
ที่รักครับ เค้กร้านดังที่คุณอยากกิน ผมไปซื้อมาให้แล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
แหม เมียแกเนี่ย เป็นพระเป็นเจ้าหรือยังไง พอบอกว่าอยากจะกินเค้กขึ้นมาแกก็รีบไปสรรหาซื้อมาถวาย ฉันไม่เคยเห็นใครอ่ะที่จะเอาใจเมียแบบนี้เลย ระวังเฮ้อะ พอติดเป็นนิสัยเข้าแล้วก็ แกจะลำบากเอานะ
แม่ครับ นี่เมียของผมนะครับ ผมจะเอาใจเมียผมยังไง มันก็เรื่องของผมสิครับ ไม่เห็นเกี่ยวกับแม่เลยนี่
นี่ อิงฟ้า วันๆน่ะคิดจะกินแต่ของแพงๆแบบนี้เหรอทำไมไม่คิดบ้างว่าจะหาเงินมาช่วยแบ่งเบาภาระสามีอย่างไงอะฮะ
หนู
ใช่ใช่แม่พูดถูกครับ เดี๋ยวผมป้อนนะครับ
นี่ ฉันพูดขนาดนี้แล้วอะ ยังไม่เข้าหูแกอีกเหรอฮะนางลูกสะใภ้
อีกคำนะครับ อ่ะ อ้ำ
อิงฟ้าแม่ออกไปหาเพื่อนหน่อยนะ นี่จะตั้ง นี่แกไปห่อผักมาทำไมเนี่ย
แม่ วันนี้แม่ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นนะ พอดีว่าผมไปซื้อผักที่ตลาดมา เดี๋ยวแม่ก็ไปช่วยผมขายผักที่หน้าหมู่บ้านก็แล้วกันนะ
อะไรนะ นี่แกจะให้แม่เนี่ย ไปนั่งขายผักหน้าหมู่บ้านอย่างนั้นเหรอ
เอ้า ก็แม่เป็นคนบอกผมเองไม่ใช่หรอครับ ว่าให้ช่วยหาเงินเข้าบ้านเยอะๆ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านไง
จัดผักให้เรียบร้อยเลยนะ อ่าคุณลูกค้าคะเชิญค่ะแวะดูผักก่อนนะคะผักสดๆทั้งนั้นเลยค่ะเชิญค่ะ <laughs> โลละสามสิบบาทเองจ้า
เอาโลหนึ่งก็ได้ครับ
<laughs> ค่ะนี่ถุงละโลค่ะคุณลูกค้าเลือกถุงไหนดีคะ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะสามสิบบาทค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะโอกาสหน้าแวะมาใหม่นะคะ <laughs> ผักจ้าเชิญเลยค่ะ รับผักหน่อยไหมคะเนี่ยค่ะผักสดๆทั้งนั้นเลยโอ้ยร้อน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 เหลือเกิน ไอ้ตั้งนะไอ้ตั้งรีบไปเปิดแอร์ให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่คะดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะคะ มาค่ะเดี๋ยวหนูพัดให้นะ
นี่ ไปไหนก็ไปเลย เอ็งฟ้า เมื่อกี้เนี่ย ทำไมแกถึงไม่ออกไปช่วยขายผัก ปล่อยให้ฉันกับลูกชายฉันน่ะ ร้อนอยู่สองคน ฉันจะบอกให้นะ ในโลกเนี้ยฉันไม่เคยเห็นแม่ผัวที่ไหนที่ไม่ดี มีแต่ลูกสะใภ้นั่นแหละ ชอบทำตัวเป็นเด็ก คิดไม่ได้สักทีนึง
แม่คะคือหนู
อ๋อ ผมรู้แล้ว ว่าทำไมเมื่อก่อนแม่กับย่าเนี่ยชอบทะเลาะกันเรื่องลูกสะใภ้กับแม่ยาย นั่นก็เป็นเพราะว่า แม่ไม่รู้จักโต คิดไม่ได้สักทีนี่เอง
นี่ ไอ้ตั้ง นี่แกว่าฉันใช่ไหม
แม่แม่แม่โอ๊ยโอ๊ยผมเจ็บแม่
นี่นี่นี่ ไอ้ตั้งไอ้ตั้งไอ้ตั้งจะไปไหนกลับมาเดี๋ยวนี้นะฮะ ตั้งตั้งตั้ง นี่ แม่ว่านะแกน่ะควรจะว่าเมียแกบ้างนะ วันวันน่ะเอาแต่ใช้เงินของแก ซื้อเครื่องสำอางลิปสติกเสื้อผ้าต่างๆอ่ะรู้ไหมว่ามันสิ้นเปลืองมากเลย
แม่ครับ อิงฟ้าเขาเป็นเมียของผมนะถ้าเกิดว่าแม่ไม่ให้เขาใช้เงินของผม แม่จะให้เขาไปใช้เงินของผู้ชายคนอื่นงั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยแม่จะรับได้หรอครับ
นี่ตั้ง ทำไมแกน่ะ เอาแต่เข้าข้างเมียแก ฉันเนี่ย เป็นแม่ของแกนะ
แม่ครับการที่เรามีครอบครัวที่ดีเนี่ย มันโชคดียิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกนะ แม่ลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแม่แก่ตัวไป อิงฟ้าเขาต้องรับหน้าที่ดูแลแม่ ทั้งๆที่แม่ก็ไม่ได้เป็นคนคลอดเขาออกมา แล้วแบบนี้เนี่ยแม่ยังจะไปต่อว่ายังจะไปรังเกียจอิงฟ้าเขาอีกเหรอครับ แม่ครับ ทุกวันนี้อิงฟ้าเขาก็ดูแลแม่ได้ดีมาโดยตลอดเลยไม่ใช่หรอครับถ้าเกิดว่าวันไหนจิตใจของเขาถูกรังแกจนบอบช้ำมากเกินไป ต่อให้แม่สรรหาคำพูดมาอีกเป็นล้านคำ มันก็ไม่สามารถทำให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้วนะครับ
แม่คะ วันนี้วันเกิดของแม่ หนูซื้อนาฬิกามาให้ค่ะ แม่ชอบไหมคะ
ว้าว สวยมากเลยนะเนี่ย <laughs> ขอบใจนะ <laughs> สวยจริงๆเลยอะ งามมากเลยอะ
ที่รักวางใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางนี้เนี่ย เดี๋ยวฉันดูแลแม่เอง พี่ไม่ต้องลางานกลับมาหรอก เดี๋ยวฉันจะพาแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ แค่นี้นะ แม่คะ เดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปโรงพยาบาลนะคะ แม่ลุกไหวไหม ค่อยๆนะคะ แม่คะ วันนี้หนูกดเงินมาห้าหมื่นบาท หนูกลัวว่าแม่จะไม่มีเงินใช้ แล้วก็ไม่กล้าขอพวกเรา แม่เก็บไว้ใช้นะคะ
<laughs> ผักจ้าผักสดๆจ้า ผักจ้า เชิญเลยจ้าผักสดๆอ๋อหนูจ๋าสนใจผักไหมจ้าผักนี่สดๆเลยนะ เออไม่เอาเหรอ เออผักสดๆจ้า จ้าแวะเข้ามาก่อนนะคะแวะเข้ามาก่อนเลยค่ะ
เออคุณคะ คุณช่วยไปซื้อผักกับสองคนนั้นหน่อยได้ไหมคะฉันจ้างคุณหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ
ได้สิ ตั้ง ตั้งพูดถูกนะลูก ที่ผ่านมาน่ะ อิงฟ้าเขาดีกับแม่มาโดยตลอด แต่แม่ซะอีก ที่ไม่เคยมองเห็นความดีของอิงฟ้าเขาเลย ต่อจากนี้ไปอะนะ แม่จะรัก แล้วก็ดูแลอิงฟ้า ให้เหมือนกับลูกอีกคนของแม่เลย พอแม่แก่ตัว อิงฟ้าเขาจะได้ดูแลแม่ เหมือนกับที่แม่ดูแลเขาไง
ใช่แล้วครับแม่ แม่คิดแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เอออิงฟ้า เดี๋ยวคุณช่วยพาแม่ไปออกกำลังกายที่สวนสาธารณะหน่อยนะ ส่วนข้าวเย็นเนี่ย เดี๋ยวผมเป็นคนทำเอง
อ๋อค่ะได้ค่ะ
ไป แล้วไปกันเลยลูก เดี๋ยวจะไม่ทันเพลงมันๆที่มันเต้นเต้นเต้นแบบนี้ลูก <laughs> ไปเลยลูกไป
ค่ะแม่
ไปเลยไป
เดี๋ยวก่อนนะคะแม่
ลูกสะใภ้กับแม่เข้ากันได้ เป็นจุดเริ่มต้นความสุขของครอบครัว